พิมพ์นี้แขนมันจะหดเห็นไหม นี่นะ เห็นไหม เปรียบเทียบใส่ตัวนี้เห็นไหมตัวนี้แขนจะเหมือน แขนมันจะ ไม่หดลงมานะเพื่อนๆดูนะ ตัวนี้แขนมันจะ ตึงๆเห็นไหม แล้วตัวนี้แขนมันจะหด หดหดหด ตัวนี้ล้างมานะตัวนี้ล้างมาเพิ่งจะนำไปฟื้นผิวนะเนี่ย ส่วนมากผมได้มาผมก็จะทำความสะอาดนิดหน่อยนะเพื่อนๆนะ ครับ เพื่อความสะอาดนะ เพื่อนๆนะ วันนี้ไล่ความไอ้นี่อยู่แป๊บหนึ่งนะ ต้องใช้ประมาณสักอาทิตย์ ใช้ประมาณสักอาทิตย์ แต่ตัวที่สวยก็มีเยอะนะเพื่อนนะ อย่างเช่นตัวนี้นี่ตัวนี้ก็ไม่ย่อยนะตัวนี้ นั่นเพื่อนนะ ตัวนี้ ก็ถือว่า นะครับตัวนี้ก็ สวยนะเพื่อนตัวนี้ สภาพผิวยังไม่ได้เปิดนะ ถ้าสภาพแบบ ที่ก็ใช้มานานๆนิดนึงเงี้ย นะครับสภาพใช้มานานๆนะ ส่วนมาก ยิ่งใช้นานไอ้ พวกนี้บางที มันจะสั้นลงนะบางทีพวกนี้ พวกแหลมๆนะบางทีมันจะเริ่ม สั้นลงสั้นลงนะพวกนี้เห็นไหม เดี๋ยวผมมีตัวหนึ่งนะ ตรงนี้อาจเป็นไปได้สูง ตัวนี้นะ พิมพ์เดียวกันนะเพื่อนนะพิมพ์เดียวกัน ตัวนี้เป็นไปได้สูงที่เขาจะตัด ตรงนี้ออกนะ เพราะว่าพกพาไปอาจจะโดนทิ่มนะบางทีตรงนี้มันยาวไง บางท่านเนี่ยสมัยก่อนเขานำไปฝนนะฝนให้คมๆนะ โอ้โหแค่ไม่ฝนนี่ก็จุกแล้วนะพี่ๆนะ ทิ่มท้องตัวเองบางทีโอ้โห เพื่อนๆเลย ตาเขียวนะวันนี้ <laughs> นะ แต่นี้พูดแบบตรงไปตรงมานะครับ ความสวยเนี่ยถ้าสวยหน่อยก็จะราคาขยับหน่อยนะครับในช่วงนี้ก็เริ่มราคาก็เริ่มวิ่งไป ได้ไกลแล้วนะเพื่อนๆนะ จากมีการศึกษา อะไรต่างๆนะในพวก ให้เพื่อนๆเขาได้เล่นกันง่ายขึ้นนะมีการชี้ตำแหน่งจุดซื้อจุดขายอะไรต่างๆนะ เพื่อนๆนะ เขาก็เริ่มจะเริ่มเล่นกันง่ายเขาเริ่มพอจะรู้กันแล้วอย่างนี้นะครับ ทุกคนนะครับ นะฮะ นอกจากมือใหม่ๆจริงๆนี่มั่วไปเงี้ยโดนนะบางที นะเพื่อนๆนะ ตัวนี้ก็อาจจะเป็น ผิวที่ยังไม่เปิดเลยนะ ตัวนี้ก็เปิดแล้ว เพราะว่าพี่น้องกันบอกเนี่ย <laughs> ดูนะเพื่อนนะ พี่น้องกัน ตัวนี้อาจจะเป็นรุ่นน้องก็ได้ ไม่แน่ นี่อาจจะเป็นรุ่นพี่ <laughs> พอรุ่นพี่นี่แตกเยอะหน่อยไง นี่รุ่นน้อง พูดไปนะเพื่อนนะ พูดเล่นๆนะเพื่อน นะ อีกพิมพ์หนึ่งนะเพื่อนๆ เดี๋ยวนะ หาก่อนช่วงนี้ หาก่อน นี่อีกตัวหนึ่งนะ เนื้อดินดำ ตัวนี้ช่วงก่อนนำไปแขวนอยู่นะ ผิวเขาเปิดๆอยู่นะ นำไปแขวนสักพักหนึ่งเมื่อกี้นะครับ ช่วงไหนที่ไม่ได้แขวนนะ ผิวเขาจะเริ่มปิดๆมาเหมือนเดิมนะเพื่อนๆนะ ถ้านำไป พกพาสักนิดนึง มันก็จะเริ่มสวยขึ้นไปนะฮะ แต่ถ้า ไม่ได้นำไปใช้เลย มันก็จะผิวปิดๆนิดนึงนะเพื่อนๆนะ ก็ตามสภาพนะเพื่อนๆนะ มันใช้ไม่ทันนะ พกพาไม่ทัน เพราะว่าเราก็ ซื้อเข้ามาอยู่เรื่อยนะเพื่อนๆนะ ซื้อเข้ามาอยู่เรื่อยนะ ในช่วงนี้ ส่งออก วันละตนวันละอะไรนะฮะ 2-3 ตนบางวันนะ แล้วแต่บางวันก็อาทิตย์หนึ่งนี้ก็มีนะเพื่อนนะ แต่เราก็ไม่ค่อยได้ซีเรียสสักเท่าไหร่นะครับ ถ้านำไปใช้หน่อยนะ เห็นไหม ผิวในช่วงนี้เขาจะเปิดวาวๆนะ แต่ถ้าส่วนมากถ้าไม่ใช้เลยมันก็จะ อยู่ด้านๆแบบนี้นะ สภาพของโลหะนะ งั่งนี่เป็นอะไรที่ ไอ้นี่นะเพื่อน ไม่เหมือนไอ้พระเครื่องนะ พระเครื่องนี่สึกถูกนะ สึกถูกนะ พระเครื่องนะ แต่ถ้าเป็นงั่งแล้วก็ ยิ่งสึกสภาพ ผิวโลหะเบียดอย่างนี้นะ เสียดสียิ่งสวยอย่างเงี้ย ยิ่งแพงนะเพื่อนนะ โอ้โห เพื่อนๆว่าแตกต่างกันลิบลับเลยนะ <laughs> นั่นเพื่อนนะ สวัสดีพี่ๆทั้ง193ท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะ นี่นะ ใครถูกใจก็ทักใน ID ด้านล่างได้เลยนะพี่ชายนะ ใน ID เอกปา99 นะครับ นี่นะ คู่นี้ผมว่า เหมาะสมนะเพื่อนนะ เหมาะสมกัน นะครับ เหมาะสมกันอยู่นะ คู่นี้ก็ สวยผมว่านะ ถ้าเอาไปคู่กันจริงๆผมว่าคู่นี้ก็โอเคนะ สวยดี แต่ใช้ไปอีกสักพักผิวเขาก็จะเป็นแบบนี้นะเพื่อนนะ จากโลหะเนี่ย ก็จะมาเป็นแบบนี้ อมแบบนี้นะ ตอนนี้บางส่วนก็ยังมีทองแดงผสมอยู่เยอะอยู่พอสมควรนะ เพื่อนนะ เห็นไหม บางส่วนนะ เห็นไหม แต่แนะนำไปทำความสะอาดอีกสักนิดนึงนะ แต่ว่าผมก็ได้ทำมาเป็นบางส่วนแล้วนะเพื่อนนะ ผมทำมาเป็นบางส่วนแล้วเหมือนกัน นะครับ ตัวนี้อุดเทียนไปแล้วนะเพื่อนนะ จากเมื่อก่อนมีดินอยู่นะ กลัวดินหมดนะ คุยไปคุยมาเดี๋ยวดินหมดก่อนนะ <laughs> เพื่อนนะ อุดเทียนไปแล้วทั้งสองตัวเลยคราวนี้ นะครับ อุดเทียนไว้แล้ว ห่วงครบนะเพื่อนนะ ห่วงครบ ไปถึงนี่แฝนได้เลยนะ นี่องค์นี้ผมว่าใช้มาไม่ต่ำกว่า 40-50 ปี องค์นี้นะ ดูจากห่วงนะ ห่วงนี่เหลือนิดเดียวก็จะขาดแล้วนะ ห่วง ครับ แต่ตัวนี้ยังสภาพยังไม่ได้ใช้งานมาเยอะสักเท่าไหร่นะ ดูห่วงเขาจะหนาๆอยู่นะ เห็นไหมในช่วงนี้ นะครับ ห่วงเขายังหนาอยู่ ก็จะมีตัวแบบว่าห่วงไม่มีแล้วก็มีนะ ตัวนี้ผมนำไปพกพาอยู่นะ เอาออกนะเพื่อนนะ ห่วงตรงนี้ในช่วงหลังเนี่ยนะ บางทีมันไปโดน ทิ่มตัวเองนะ ก็เลยเอาออกไปนะฮะ หรือว่าใครอยากได้แม่เป๋อนะเพื่อนนะ แม่เป๋อตัวนี้ ยังไม่ได้ใช้นะเพื่อนนะ แม่เป๋อนะ แม่เป๋อผมก็รู้สึกว่าจะมีหลายตนอยู่นะ แม่เป๋อนี่ก็ โอ้โห มีเยอะอยู่พอสมควร แต่ตอนนี้หาไม่เจอ ตอนนี้หาไม่เจอ เจอแต่พ่องัด เอาไป พ่องัดไปก่อน พ่องัดผมนะ ถือว่า เดี๋ยวนะ หาอีกก่อน อยู่แถวๆนี้นะเพื่อนนี่ เอาตัวนี้โชว์ไปก่อน ตัวที่เขาจองไว้นะ โชว์ไปก่อน ตัวเขาจองก็โชว์ไปก่อน นี่นะ ถือว่า4ตัวนี้ก็ถือว่าสุดยอด นะครับ นี่นะพระชัยอีกตัวหนึ่งนะเพื่อนๆใครอยากได้นะ จัดไปได้เลยนะตัวนี้เปิดไว้ 2,500 นะเพื่อนๆนะตัวเดียวนะตัวนี้ สภาพเพื่อนๆต้องรับได้นะคอลั่นตรงนี้ นะครับคอลั่นตรงนี้นะ ใครถูกใจก็ทักใน ID ด้านล่างได้เลยนะพี่ชายนะ ใน ID เอกปา99 2ตัวนะพี่ชายนะใครอยากได้ จัดไปได้เลยนะ จัดไปได้เลย ตัวนี้ก็อยู่ด้วยกันมานานแล้วนะเนี่ย นาน น่าจะหลายเดือนแล้วพอสมควรนะครับ หลายเดือนพอสมควร นี่มีบางต้นก็ไม่เปิดนะตัวนี้ ตัวนี้มันสุดยอดนะเพื่อนนะ ตัวนี้นะ หน้าคล้ายใครนะเพื่อนนะ ในกษัตริย์สมัยก่อนนะผมว่า คล้ายใครเพื่อนๆว่า ดูให้ดีๆนะเพื่อนนะ สุดยอด เก็บไว้ก่อนพวกนี้ นะครับ มาดูตาแดงกันบ้าง ตาแดง รอดหรือเปล่านะตาแดง <laughs> เพื่อนๆว่าศึกษาอยู่นะเพื่อนๆนะตาแดงผมเนี่ย หลายพันนะเพื่อนตาแดงตัวนี้ <laughs> หลายพันนะ <laughs> นะเพื่อนซื้อมาศึกษานะ โอ้โห เพื่อนๆเลย ดูตานี่ก็กินขาดแล้วนะนี่ ตาเป็นไงเพื่อน เดี๋ยวซูมตาอีกทีนึง ซูมตาให้ไม่ต้องไอ้นี่เลยนะ ไม่ต้องส่องกล้องหรอกเพื่อนๆดูแค่นี้ก็ เป็นไงเพื่อน สุดไหมตาสุดไหม นะเพื่อนนะ ใครถูกใจก็จัดได้เลยนะเพื่อนนะ ใน ID กปา99นะ จัดไปเลยนะครับ เดี๋ยวใครได้ตัวนี้นะ นี่ แม่เป๋อ นะครับ แม่เป๋อตัวนี้ก็ ไม่ค่อย